สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะขอนำชิ้นงานที่เมื่อวานได้ลงคลิปไว้นะคะ เป็น ถักตัวผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อแสนสวยนะคะ ตัวผีเสื้อนี้นะคะ เพื่อนๆได้ดูยังคะนะคะ ตัวผีเสื้อนี้ถ้าได้ทำแล้วเอาไปประดิษฐ์อะไรบ้างนะคะ ประดิษฐ์อะไรบ้างทำอะไรได้บ้างนะคะ ตัวผีเสื้อตัวนี้ตัวเดียว นะคะ เราถักขึ้นเป็นหลายๆตัวเพื่อประดับ กับผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ได้นะคะ อย่างเช่นวันนี้จะมาทำให้ดูว่า นำผีเสื้อตัวน้อยนะคะ ซึ่งใช้ไหมเบอร์ 16 ค่ะ นะคะ ได้เบอร์ 16 นี้ทำตัวนี้ขึ้นมาก็จะได้ตัวเล็กขึ้นนะคะ ตัวเล็กลงนะคะ ตัวเล็กลง ค่ะ แล้ววันนี้ก็จะมี ที่เพิ่มมาก็คือเข็มนะคะ เข็มไหมพรม เข็มเย็บผ้า เข็มไหมพรมนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ กรรไกร เราหาผ้ามาจะเป็นผ้าอะไรก็ได้ที่คุณชอบนะคะ แต่ชิ้นนี้ก็คือผ้ามัสลินที่ เราใช้ตัด หน้ากาก นะคะ ตัดหน้ากาก อนามัยที่ใช้อยู่ในช่วงโควิดนะคะ ผ้ามัสลินนี้ใช้ทำผ้าเช็ดหน้าได้ค่ะนะคะ เราหาผ้ามาตามที่เราจะใช้ว่าเราจะใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนขนาดไหนนะคะ แล้วทำการตัดมุม ค่ะ มุมผ้าข้างใดข้างหนึ่ง ให้เท่ากับตัวผีเสื้อที่เราถักเอาไว้นะคะ ตัดมุมข้างใดข้างหนึ่งให้เท่ากับตัวผีเสื้อที่เราตัดเอาไว้นะคะ ค่ะ เช่นแบบนี้นะคะ เราตัด เช่นเราตัดแล้วนะคะ ค่ะ เราตัดก็จะได้เป็นแบบนี้ ตัดมุมไปแล้วนะคะ แล้วเราก็นำผ้า นั้นมาถักริมนะคะ ถักริมผ้าเช็ดหน้าจะเป็นลายอะไรก็ได้ ลายน้อยๆนะคะ เป็นลายอะไรก็ได้ ลายเล็กๆนะคะ ซึ่งเราจะไม่ให้ เด่นกว่าตัวผีเสื้อนัก เห็นไหมคะ นะคะ เป็นลายนี้ เป็นลายนี้นะคะ เมื่อถัก ขอบของผ้าเช็ดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำไปรีดนะคะ รีดพอให้เรียบๆนะคะ อย่าให้ยืดมาก แล้วเราก็นำตัวผีเสื้อไปรีดเช่นกันนะคะ ไปรีดเช่นกัน รีดให้งานเรียบนะคะ เสร็จแล้ว เราก็มาใส่มุมที่เราตัดแล้วค่ะ ก็จะได้เป็นเช่นนี้ นี่นะคะ ตัวผีเสื้อที่เราตัดแล้ว เห็นไหมคะ อาจจะไม่ชัด นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวผีเสื้อที่เราตัดแล้ว ใส่มุมผ้าเช็ดหน้ามุมใดมุมหนึ่งนะคะแค่มุมเดียวค่ะ แค่มุมเดียวค่ะ นะคะเราก็ใช้เข็ม นะคะ ร้อยด้ายเดียวกันที่ถักผีเสื้อ ค่อยๆสอยด้านหลัง นะคะสอยด้านหลัง ค่ะค่อยๆสอยด้านหลังนะคะ นี่ค่ะแล้วเราจะใช้ผ้า ผืนนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าก็ได้ ส่งของขวัญให้เพื่อนก็ได้ หรือนำไปขายนะคะทำจัดใส่กล่อง3ผืน นะคะแล้วเราก็จำหน่ายได้นะคะหรือเราจะจำหน่ายแค่ผืนเดียวก็ได้ค่ะเป็นที่นิยมนะคะค่ะสาวๆบางท่านชอบมากผ้าเช็ดหน้าถักนะคะลองดูนะคะ เมื่อเราได้ผีเสื้อแล้วเราก็ต้องต่อยอด ต่อไปนะคะ จะถักรวมกัน จะถักผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ให้เป็นผืนที่เรา ชอบประมาณที่เราใช้ได้แล้วเราก็เอาตัวผีเสื้อมาประดับริมได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแค่ ผ้าเช็ดหน้าผืนน้อยนะคะซึ่งงานแรกๆที่ทำก็ลองทำชิ้นเล็กๆก่อนก็ได้เป็นผ้าเช็ดหน้าก็ได้นะคะแบบนี้ นะคะเป็นผ้าเช็ดหน้าผืนน้อยแบบนี้ นำไปใส่กล่องเป็นของขวัญให้เพื่อนหรือนำไป จำหน่ายก็ได้นะคะ ใครมีหน้าร้านอยู่ใครเป็นร้านเสริมสวย นะคะ ค่ะ ลองทำดูนะคะว่าผีเสื้อของเราตัวน้อยๆนี้ สวยแค่ไหนเห็นไหมคะ นะคะ สวยงามมากถ้าชอบนะคะก็ถักต่อๆไปนะคะแล้วอย่าลืมนะคะกด ติดตามให้ด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามนะคะกดติดตามให้ด้วยเพราะยังมีผลงานเล็กๆนะคะต่อดอกนำมาให้ ชมกันแบ่งปันกันอีกค่ะ ค่ะ สมมติว่า งานต่อไปเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าคลุมไหล่ ซึ่งเราคิดว่าเราซื้อมาแล้ว ผ้าคลุมไหล่นี้ ไม่เด่นเลยไม่เก๋เลยนะคะเราก็นำ ตัวผีเสื้อที่เรา ถักเอาไว้นะคะมาประดับได้ มาประดับนะคะมาประดับได้ มาประดับได้นะคะมาประดับได้ประดับทั้งผืนเลยก็ได้หรือจะประดับแค่ ชายของผ้า ก็ได้นะคะ สวยเช่นกันเห็นไหมคะ เวลาห่มไปจะได้ ดูเด่นดูงามไม่เหมือนใคร ค่ะงานฝีมือ ทุกๆคนชอบนะคะเพราะแสดงถึงความละเอียดอ่อนของเราเองนะคะ ใครเห็นใครก็ชอบนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็สุดแท้แต่ว่าจะทำเป็นอะไรนะคะ จะทำเป็น ผ้าคลุมไหล่ผ้าเช็ดหน้า หรือเราจะทำเป็น ที่รองแก้วที่รองใจกันก็ได้ค่ะนะคะ เมื่อเราทำแล้วเราก็เลือก ชิ้นงาน ทำให้มันใหญ่ขึ้น นะคะ ใหญ่ขึ้น ก็ได้นะคะ ใช้ประโยชน์ได้ ผ้าคลุมเตียง ค่ะ ตัวผ้าทั้งผืน แล้วก็ประดับด้วยตัวผีเสื้อน้อยนี้นะคะ ให้น่ารัก น่าชื่นชมค่ะ ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดชอบ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ จะได้มีผลงานมาแบ่งให้นะคะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ